มีคนทำร้ายตุ๊กตางั้น เด็กสองคน เจ็บใจ ตาย
เฮ้ย นั่นมันแม่เองนี่ แม่เองนะ
อืม
มาดูมาดูดิ ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแอบแอบแอบเข้าไว้ เร็ว บอกแล้วแม่เฮ้ยไปทางนี้ก่อน มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ย แม่เองโคตรดุเลยสรุปคือแม่เองเป็นผีมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมแน่ไม่
อยู่บ้านอยู่บ้านทุกวันไม่เห็นจะไม่เห็นแม่เลย
อย่าบอกว่าแม่เป็นผีมาตลอดอะ
หรือว่าคนนั้นจะเป็นแม่
อย่าบอกใช่อย่าบอกนะว่าไอ้คนที่ใส่เสื้อคลุมกับกับแม่เมื่อกี้ที่เราบอกเขาคือคนเดียวกัน เฮ้ย เป็นไปได้ไหมเนี่ย ไปแอบในบ้านแล้วอะ
เออ
ในบ้านน่าจะมีที่แอบเยอะอยู่ไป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 
แล้วแอบในบ้านใครอะ
บ้านเองเลยก็ได้แอบเข้าไปในบ้านแม่เองเลยถ้าแม่เองกลับบ้านมาใช่ไหมเราก็หาที่เนียนแล้วแม่เองก็จะเข้าบ้านไงเออ
ไปเป็นอาหารให้ และสามารถกินไว้ได้นานแล้วก็
ไปไปไป ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้แต่ละอย่าง
ตรงนี้ตรงนี้
หากินยากแล้วก็เป็นเมนูที่ต้องมีที่นี่นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบ
เร็วๆ เฮ้ย เฮ้ยแม่งโคตรดุเลย โอ้ จะเดินไปไหนวะ อะไรเนี่ย อะไรวะ ทำไมเดินวนแบบนี้อะ หมุนหมุนหมุน อะไรครับเนี่ย แม่เองเป็นบ้าเหรอเนี่ยหมุนอยู่นั่นแหละ เอ้ยอย่าขำเสียงดัง เอ็งรีบออกจากบ้านเลยเร็ว ไป ไปเร็ว ไปไปไป ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ไปไปหนีหนีหนี เอ้ย อุ้ย เกือบไม่รอดเลย
เฮ้ยโตมันย้ายที่ได้ไงอ่ะ
ฮะ
โตย้ายที่
เออใช่ตอนแรกมัน ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่
อยู่ตรงนี้
เนียนแล้วแม่เองก็จะเข้าบ้านไงเนียนแล้วแม่เองก็จะเข้าบ้านไงเนียนแล้วแม่เองก็จะเข้าบ้านไงก็ช่างมันเอาไปกันประตูก่อนเร็ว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  เออ กันงี้แหละ เอาไม้กวาดมากันด้วย
แล้วก็เก็บ แล้วก็เอามาเก็บ
เอาไม่เอามากันเหรอ
เอาอันนั้นกันไหมล่ะ
เอาอย่างนี้กันเหรอ อืม เออ
เพื่อ
อย่างนี้แหละ ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว ไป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  เฮ้ย เฮ้ยพังประตูเลยเหรอ เฮ้ย แก้ว เห็นแม่เองปะ ไปไหนแล้ววะ หาย แม่หายไปไหน ไปดูไปตามดูกันไหม ไปไป เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย แก้ว แก้วเราเห็นแม่เองอะวิ่งไปตรงนู้นเลย เห็นเหมือนกันไหม เออ ไม่ได้แล้วต้องโทรหาตำรวจก่อน
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่หนึ่งพันหนึ่งครับ ไม่ทราบว่าจะมีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ
คือพอดีว่าเราจะมาสอบถามเรื่องผีนะครับ พวกเราเจอผีมาสองคนนะครับ
อ๋อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะ อ๋อพอดีว่าคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยแก้ปัญหานะครับ
ไม่ทราบว่าอีกกี่วันหรอครับ
พรุ่งนี้ครับ